ต่อไปให้
ขอโทษครับ อุ้ย
ไม่เป็นไรรอบคอบดีแต่ควรอยู่ในที่กำบังนะ ให้รู้ชัดว่าเป็นใคร มากี่คน เพื่อสงวนชีวิตของคุณและคนอื่นด้วย
ครับผม
เมื่อเช้ามีคนร้ายบุกถล่มมายิงโรงพักผมจะมาเตือนคุณให้ระวังตัว
อ๋อผมทราบแล้วครับผมฟังจากวิทยุ
ดี ถ้ามีปัญหาอะไรหรือต้องการคนสับเปลี่ยนหรือเกิดเหตุร้ายอะไรเรียกผมได้ตลอดผมจะเปิดวิทยุไว้
ครับผมเออเดี๋ยวเชิญสารวัตรทางนี้ดีกว่าครับเชิญครับ
ในเชื่อม
สวัสดีครับสารวัตร
เป็นไงในเชื่อม
กลัวครับแต่ก็ใจชื้นขึ้นเยอะเมื่อสารวัตรรับปากว่าจะคุ้มครองผมด้วยชีวิต
ในเชื่อมในในเชื่อมเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเล่าอย่างที่เล่าให้ผมฟังอ่ะ
ได้ครับ คืออย่างนี้ครับสารวัตรงานที่ทำเนี่ยทำกันอยู่หลายคนนะฮะ แต่ถ้าใครทำงานขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดก็จะหายสาบสูญโดยไร้ร่องรอย แม้กระทั่งลูกเมียจะตามหาก็ไม่เจอ ผมมานึกกันได้แล้วว่าตอนนี้พวกนั้นก็ถูกเก็บปิดปากไปเรียบร้อยแล้ว และคราวนี้ก็คงจะถึงคิวของผมบ้างล่ะเพราะผมทำงานผิดพลาดครั้งสำคัญ พวกนั้นคงไม่เอาผมไว้แน่
สารวัตรครับ เอ่อผมจดบันทึกทุกถ้อยคำที่ในเชื่อมพูดเอาไว้อยู่ในนี้หมดแล้วครับ
โอ้ย คนคอยผู้กำกับแม่งพลาดอีกแล้วแค่งานจิ๊บจ้อยให้ตามไอ้ใหญ่ยังโง่ปล่อยมันหลุดได้กูระเบื่อจริงๆเลย
ไว้ใจทางวางใจคนจะจนใจเองครับเสี่ย
โอ้ไอ้บ้าสุภาษิต คนอย่างกูนะเว้ยจะไม่ยอมติดตารางเพราะไอ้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 คนจิ๊บจ้อยอย่างไอ้เชื่อมแน่นอนอ่ะ เออ เรื่องหมวดพิยาธรเอาว่าไง
ผมสั่งการไปแล้วครับเสี่ย ขณะนี้มือปืนกำลังวางแผนดำเนินงานอย่างรอบคอบและมีขั้นตอนครับเสี่ย
ไอ้มือปืนที่ลือว่าเนี่ยเชื่อถือได้แค่ไหนวะ
โอ้ล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเสี่ย มันเกี่ยวเนื่องกับว่าเป็นคำสั่งของผมด้วยครับคำสั่งของผมเปรียบเสมือนคำศักดิ์สิทธิ์ ที่มันจะต้องดำเนินงานแบบให้พลาดไม่ได้เลยครับเสี่ย
คำสั่งของผมนี่เปรียบเสมือนคำศักดิ์สิทธิ์พลาดไม่ได้ทุย แล้วถ้ามันพลาดอ่ะหรือจะโม้ว่าไง
ไม่โม้เลยครับเสี่ย ถ้ามันพลาดผมก็จะทำใหม่ เรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นครับเสี่ย
ไอ้เราเนี่ยฆ่าคนเพื่อให้พวกเทวดาบนหอคอยงาช้างมันเสวยสุขกันแท้ๆจ้ะ ฮะ
สารวัตรคะสารวัตรสารวัตรคะ
เชิญในบ้านก่อนครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่บุญเชิดเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อเรียบร้อยดี ไม่ต้องไปห่วงคุณวาสนา เอ่อเขาปลอดภัย
แล้วเขาทุรนทุรายบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่นะคุณวาสนาเขาเข้มแข็งมาก เขาสัญญากับผมว่าเขาจะไม่แตะทั้งเหล้าทั้งเบียร์ แถมยังสัญญากับผมว่าเขาจะเข้าวัดถือศีลทุกวันพระ คุณบุญเชิดเป็นตำรวจชั้นประทวนที่มีความสามารถไหวพริบปฏิภาณเป็นยอด เขาสามารถเลื่อนชั้นเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้ถ้าใกล้ชิดตำรับตำรา เกี่ยวกับงานตำรวจมากกว่านี้
ดิฉันจะหาตำรามาให้เขาดูค่ะ
ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
กำแพงไม่คิดเลยว่าคุณต้องใช้ของพวกนี้อีก สถานการณ์มันเลวร้ายถึงขั้นนี้เชียวเหรอคะ
กำแพง ผมมีความจำเป็นจะต้องพูดให้คุณได้รับรู้ งานกับผมกำลังหนัก และเสี่ยงอันตรายเกินกว่าที่คิดไว้ก่อนที่จะมารับตำแหน่ง มันใช้วิธีสกปรกโสโครกสารเลว มันไม่คำนึงถึงเลยว่าบ้านนี้เมืองนี้ ยังมีกฎหมายบังคับใช้อยู่
ฮัลโหล
คุณก็รู้ ว่าผมไม่เคยคิดที่จะฆ่าหรือทำร้ายใคร แต่ถ้าหากผมรู้ว่าชีวิตคุณ ผม หรือประชาชนคนใดก็ตาม กำลังตกอยู่ในอันตราย ผมจำเป็นจะต้องป้องกันและตอบโต้ ในอัตราที่เหนือกว่าที่มันโจมตีหลายร้อยเท่า ถ้าหากมีความจำเป็นที่จะต้องฆ่า ผมก็จะฆ่า
เออ อัวเองไป
ท่าน มีอะไรให้อัวรับใช้เลย
<laughs> มีนิดหน่อย เฮ้ย ลือรู้จักพันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์ สารวัตรสภ.พระลานจังหวัดพระกำแพงหรือเปล่า
<laughs> ทำไมว่าจะไม่รู้จัก <laughs> สารวัตรที่มัน ใหญ่แต่ชื่อเลย <laughs> มันทำให้เด็กของอัวเนี่ยนะพลาดตำแหน่งสารวัตรนะ มันทำอะไรให้ท่าน ชื่นอกชื่นใจเลย ฮะ
<laughs> ว่าต้องการอยากจะรู้ว่า สารวัตรคนนี้เป็นคนยังไง ฝีมือการทำงานขนาดไหน เข้ากับชาวบ้านข้าราชการ ที่เขาไปอยู่เนี่ยได้ยังไง นิสัยใจคอด้วย แล้วมีอะไรที่บ่งบอกว่าเขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งบ้าง
<laughs> ฝีมือของไอ้หอกโมกศักดิ์แน่เลย
คุณอัคเดช คุณไปด้านนี้ไป คุณธรรมรักษ์ คุณไปด้านหลังครับผม คุณประการ พจนาถนรินทร์ ตามแผน คุณไปด้านนี้ปะ
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งเสียนา
กาแฟครับ
ขอบใจมาก
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โหอุตส่าห์มาถึงที่นี่จะได้วันนี้
สวัสดีสวัสดีแม่นี่ กะจะมาหาเงินใช้สักหน่อยนึง
ในเครื่องแบบเลยเหรอฮะเนี่ย
อ๋อก็กะว่าจะมาเล่นในเครื่องแบบบ้างนะหรือว่ามันจะเฮง
เฮ้ยเสีย วันนี้มีอะไรเล่นบ้างอะ ไฮโลปักเด้ง
โถก็รู้กันอยู่นะบ่อนกำนันฉลองโชคมีทุกรูปแบบมีทุกอย่างจะเอาอะไร
นี่เอามาเยอะเดี๋ยวเรียกมันออกมาดีนี่เอามาเป็นฟ่อน <laughs> กะจะมาแจกด้วยวันเนี้ย
โอ้สำหรับดาบที่นี่เต็มที่ นะฮะแต่ขออยู่อย่างเดียวถ้าเสียเนี่ยกรุณาอย่าชักดาบแล้วกันนะครับ
เฮ้ยไม่มีดาบรุ่นใหม่ไม่มีชัก เฮ้ยขวัญเปิดประตูไว้
ครับครับครับ เออใครเปิดประตูนะครับ
อ่า
พี่เลยนะฮะ
ควบคุมตัวไว้ก่อน ข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
นี่จะลองดีกับกำนันเหรอฮะโอ้กำนันนักเรียนวัดไปเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ยินแกไปนะฮะเฮ้ยเอาตัวไปเลยครับ ไปเร็วไปไปไปเร็วดิเร็ว เร็วเร็ว เร็วดิ
พจนา ของกลางไปด้วยนะ
ก็ยังไม่ปรากฏว่ามีความดีเด่นอะไรเป็นพิเศษนะ คงจะเป็นเพราะว่าในอำเภอเขตพระรามนี่ไม่มีผอคอให้มันปราบมันสมัยมันอยู่ตชดมั้ง ในส่วนความสัมพันธ์กับชาวบ้านก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ มันไม่ค่อยไปมาหาสู่ข้าราชการเลยเนี่ยมันแย่ กับผู้ว่ากับนายอำเภอเนี่ยมันยิ่งไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยนะ นิสัยใจคอมันคับแคบอ่ะ <laughs> มันเห็นแก่ตัว เฮ้ยมันมาเป็นสารวัตรใหญ่ที่ พระรามนี่ได้ยังไงวะ เฮ้ยบอกว่าหน่อยได้ไหมเมธ ไปไปไปลงพักทีละคนทีละคนไปไปเลี้ยงแถวไป เอ้ยอะไรของพวกนี้วะเนี่ยฮะ สวัสดีครับอะไรเสียครับครับ นะบอกให้ปล่อย หรือจะให้ดีนะ ว่าจะย้ายพวกลือทั้งโรงพักภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เชื่อคอยดู
ผมตัวไป
ไม่ต้อง ไปได้แล้ว
คุณอัครเดช
ครับผม
เดี๋ยวผมขอคุยด้วยนะ
ครับ
โถ่เว้ย ทำไมไม่โง่อย่างงี้วะ คนจะทำมาหา ถ้ามันเป็นตำรวจเนี่ยมันควรจะส่งเสริมให้คนทำมาหากินสิวะไม่ใช่มาขวางแบบนี้
ยิงกระบาลเลยไหมครับ กว่าจะรอผู้ใหญ่สั่งย้ายชักช้าเสียเวลา
มึงหยุดพูดได้ชายหุบปากไปเลย มึงกล้าเล่นกูไหม
นั่งสิ เท่าที่ผมนึกออกในตอนนี้นะ ในพันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์คนนี้ สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ทำความดีความชอบอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยได้รับการบรรจุให้ไปลงที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม